สวัสดีครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ มาเที่ยวที่วัดบ้านป่าเหมือดตำบลศิลาแลงอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ ซึ่งเป็นวัดไทยลื้อเก่าแก่แห่งหนึ่งในเขตจังหวัดน่านนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ
ขอเจริญพรคุณโยมทุกท่านนะครับ ก็อาตมาภาพชื่อสามเณรปิยวัฒน์ศิริรัตน์นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาเที่ยววัด มาเที่ยวสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นวัดป่าเหมือดนะครับ เป็นวิหารล้านนานะครับ เป็นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่วัด นะครับเดี๋ยวเชิญ งานที่ เป็น
ครับสำหรับพ่อก็เป็น มัคคทายก แล้วก็เป็น อุบาสกอุบาสิกาอุบาสกผู้นำอุบาสกในวัดป่าเหมือด และก็เป็นประธานผู้สูงอายุตำบลศิลาแลง เดี๋ยวนี้ก็ขอพักผ่อนก่อนมาเป็น ประธาน นัก อุบาสกที่วัดป่าเหมือดก็ได้ปฏิบัติภารกิจอยู่นำอุบาสกอุบาสิกา ผู้จับไอ้ นั่งสมาธิภาวนาในตามในวัดป่าเหมือดเป็นประจำทุกปีนะครับ ก็ขอเรียนว่าพ่อชื่อพ่อบุญถีหรือยศ อาศัยอยู่ บ้านหมู่ที่4ตำบลศิลาแรง ก็ได้มา ทำภารกิจ เมตตานั่งสมาธิเมตตาภาวนาอยู่วัดนี้ประจำทุกปี นะครับ
ขอเจริญพรคุณโยมนะวันนี้พามาชม สถานที่นะครับ เป็นศาลาสุภัทรคุณานุสรณ์นะครับ เป็นศาลาที่ สร้างอนุสรณ์แก่พระครูทวีสุภัทโทนะครับ เป็น อดีตเจ้าวาดวัดป่าเหมือดนะครับองค์ที่รูปที่9นะครับ เป็น
องค์นี้เป็นผู้ที่
เป็นผู้ที่
เคารพนับถือ
เคารพนับถือครับใช่ครับ เป็นผู้สร้างพระธาตุศิลาแรงด้วยครับ สร้างเป็นอนุสรณ์สถานไว้เป็นที่ระลึก
พระธาตุศิลาแรงนี่ขึ้นไปทางบ้านหัวน้ำเนาะ
ครับ
ขึ้นไปบนภูเขาประมาณกี่กิโลเมตรครับ
ประมาณสัก2 กิโล
2 กิโลเมตร แต่เป็นทางลูกรังเนาะ
ทางลูกเทขึ้นเทก็มี
อ๋อเทคอนกรีตก็มีนะครับเป็นทางขึ้นภูเขาเนาะ
ไม่เขาเท่าไหร่นะครับ
อ๋อครับนี่นะครับ สามารถมากราบสักการะกันได้เนาะ
ได้ครับสักการะได้ครับ
เป็นครูบาที่สร้างวัตถุมงคลเยอะที่สุดเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
ของเจ้าอาวาสที่ผ่านมาในวัดป่าเหมือดแห่งนี้เนาะ มีพระขุนแผนมีพระท้าวเวสสุวรรณเนาะ แล้วก็สร้างเหรียญด้วยเนาะ
เหรียญพ่อแกเอง
ครับ เดี๋ยวเราไปดู บริเวณในพระวิหารเนาะ วัดป่าเหมือดนี่จะอยู่ใกล้กับลำดวนผ้าทอเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อยู่ที่บ้านตีนตกเนาะ ก็คือเป็น บ้านป่าเหมือดนี่วัดป่าเหมือดนี่จะเป็นสามหมู่บ้านเนาะ
สามหมู่บ้าน
จะมีบ้านหัวน้ำบ้านตีนตกเนาะ
ตีนตกบ้านฝาย
บ้านฝายนะครับ ก็คือเป็นศรัทธาเดียวกันนะครับ
ราคาเดียวกันสามหมู่บ้าน
เดี๋ยวเราไปทางหน้าวิหารเนาะ บริเวณหน้าวิหารวัดป่าเหมือดนะครับ ก็จะมีการสร้างเป็นพญานาคเนาะสองตัวนะครับ อยู่บริเวณหน้าวิหารก็คือทางภาคเหนือของล้านนาของจังหวัดน่านนี่เนาะ ของทางภาคเหนือก็จะนิยมสร้างนะครับ เป็นรูปพญานาคนะครับ แล้วบริเวณหน้าพระวิหารนะครับ ก็จะมีต้นโพเนาะ
โอ้ครับ
กิ่งพันธุ์นี่นำมาจากประเทศอินเดียเนาะ
ครับอินเดีย
ต้นโพทางบ้านเรา
นี่ปลูกมาประมาณกี่ปีแล้วครับ
มาแต่ปีพุทธศักราช2548ครับ
แต่ก่อนผมมาเที่ยวนี่ยังตอนเอามาปลูกแรกๆนี่ผมก็ยังทันนะตอน เจ้าอาวาสวัดบ้านกงเอามาเนาะกับอาจารย์มนตรีวัดพระธาตุสุโธนเนาะ
วัดสุทนนะ
ผมยังทันเห็นกิ่งพันธุ์ตอนเอามาลงเลยนะ
ครับ
นี่
เพาะเมล็ดในบาตรนะครับเนี่ยปลุกเสก
ตอนนี้โตเร็วนะครับ ประมาณ2 คนโอบไม่รอบเลยนะครับ
ไม่รอบนะใหญ่ครับ
ต้นใหญ่มากนะครับ ตอนนี้
นี่แค่12 ปี
12 ปี12 13 ปีนะครับ นี่ครับ อยู่บริเวณหน้าวิหารวัดป่าเหมือดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในวิหารเนาะ วัดป่าเหมือดนี่เป็นวัดที่เก่าแก่แห่งหนึ่งในอำเภอปัวจังหวัดน่านเลยเนาะ มีอายุประมาณกี่ปีครับ
โอ้ประมาณเกือบ100
100เกือบ200 ปีเนาะเป็นวัดไทยลื้อเนาะ
ครับได้ใช้เมื่อก่อนก็ มุงกระเบื้องไม้
สร้างเมื่อพุทธศักราชจุลศักราชที่ 1253 หรือพศ 24334นะครับ
ประมาณ100
2434 ครับ ตอนนี้เราได้เข้ามาภายในวิหารวัดป่าเหมือดแล้วนะครับ บริเวณเสาวัดป่าเหมือดก็จะเป็นการลงรักปิดทองนะครับ นี่นะครับ ภายในวิหารวัดป่าเหมือดก็จะเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นเนาะ ลงรักปิดทองศิลปะน่านนะครับ มีความสวยงามนะครับ บริเวณด้านหลังองค์พระก็จะเป็นเครื่องสูงเนาะ
เครื่องสูง
เพราะพระพุทธเจ้านี่เป็นอยู่ในวรรณกษัตริย์เนาะ
ใช่
เวลาแห่อะไรก็จะมีเครื่องสูงแบบนี้นะครับ
เอาว่าเป็นพวกอาวุธสัตตาของ
เป็นสัตวุธ
สัตตา
ครับ
เอาไว้สำหรับป้องกันภัยพิบัติ
บริเวณบานประตูก็จะเป็นลวดลายลงรักปิดทองนะ
ปิดทอง
แบบนี้นะครับ
เป็นไม้
แล้วก็ภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังวัดป่าเหมือดนี่จะไม่เหมือนที่ไหนเนาะ
ไม่เหมือนนะ
ก็คือ
ตั้งแต่พระเวสสันดร
ก็
พระเวสสันดร
ครับ ก็คือตามที่เคยเห็นกันทั่วไปก็จะเป็นวาดลงฝาผนังวิหารเลยเนาะแต่นี่ก็คือจะวาดบนแผ่นไม้หรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่นะครับ แปลกนี่ไม่เคยเห็นที่ไหนนะครับ
เป็นแผ่นไม้ พระเวสสันดร15 18 กัน
วาดลงแผ่นในแผ่นไม้แล้วก็ใส่กรอบนะครับ พระเวสสันดรนะครับ กันต่างๆเนาะ
ต่างๆครับ
ทางต่างๆมีตั้ง15กัน
ครับ ครับ แล้วนี้ก็จะเป็นธรรมะเอกเนาะ
มาเอโกไม่ค่อยเห็นนะครับตอนนี้
เป็นของเก่าของวัดนี่มาเลยเนาะ
นี่ธรรมะเอกไม่มีที่ไหนมันนี้ก็พังหมดแล้วแล้วก็เราเส้นมาสร้างใหม่อันนี้ดึกดำบรรพ์มาแล้ว
ของเก่าแก่คู่วัดมาเลยนะครับเนาะ
ที่วัด สำหรับประเทศไอ้มหาเวสสันดร
ครับ แล้วก็ที่วัดป่าเหมือดนี่จะมีแบบไฮไลท์เนาะมีไม่กี่แห่งในจังหวัดน่านก็คือมีต้นดิกเดียมเนาะ
ครับ
ก็คือทั่วจังหวัดน่านนี่จะมีวัดป่าเหมือดกับ
วัดปาง
วัดปางเนาะเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับต้นดิกเดียมเป็นต้นไม้แปลกเนาะลุงเนาะ
มันแต่จับแล้วมันจะเดียมมันจะ
จับแล้วมันจะกระดิกดิกดิกใบมันเนาะแปลกเนี่ยเนาะ สามารถมาเที่ยวชมกันได้ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับเนาะ
วัดป่าเหมือดเลยจากปัวมาประมาณ5 กิโล
วันนี้ได้ลุงเนาะเป็นคน ดูแลที่นี่เนาะ
ครับครับ
กับเนน ที่นี่นะครับมา
นี่เรื่องนี้ญาติหลาน
เป็นหลานเนาะ เนนอยู่บ้านอะไรครับ
บ้านตีตกครับ
บ้านตีตกเนาะอ๋อข้างบนนี้เนาะ
ข้างบนครับข้างบน
ข้างหน้าบ้าน
ข้างใต้นี่จะเป็นบ้านหัวน้ำเนาะ
ครับ
แล้วข้างล่างนี่จะเป็นบ้านบ้านฝายเนาะ
ครับ
บ้านหัวน้ำของใต้
ลูกหลาน
ครับ สามหมู่สามศรัทธานะครับ แล้วนั่นก็จะเป็นวิหารพระ
โบสถ์ครับโบสถ์
เป็นอุโบสถนะครับ
โบสถ์ล้านนา
โบสถ์ล้านนา
เราทำสังฆกรรมเวลา
นี่ก็มีความเก่าแก่เหมือนกันเนาะ เข้าชมได้ไหมครับ
ได้ เขาคิดได้จ้า
ได้ทำการก่อสร้างเมื่อจุลศักราช 1305 หรือพุทธศักราช 2486 ก็ประมาณ100 กว่าปีเนาะ
100 กว่าปี
นี่นะครับ เป็นพระอุโบสถนะครับ
ที่วิหาร
เมื่อกี้เป็นพระวิหารนะครับ
มีพระทันใจทำอะไรทันใจ
องค์ไหน
องค์กลาง
อ๋อองค์กลางนี้จะเป็นพระเจ้าทันใจนะครับ ซึ่งสร้างขึ้นเสร็จภายในวันเดียวนะคุณเนาะ
องค์นี้เขาเสร็จภายใน
องค์นี้สร้างเสร็จภายในวันเดียวนะครับ
วันเดียว
นี่นะครับ สามารถมากราบสักการะกันได้นะครับ ที่วัดบ้านป่าเหมือดนะครับ
เจ้าเรืองรุ่ง
นี่พระเจ้าเรืองรุ่ง เป็นพระประธานในวิหารนะครับ ครับ
เป็นโบสถ์พระเพชร
ครับ พระเพชรเดี๋ยวเราไปดูพระไม้เนาะพระเพชรองค์จริงนี่อยู่ที่ไหนครับ
มันเป็นองค์เล็กเก็บอย่างดีอะ
อ๋ออันนี้เป็นองค์จำลองนะครับ
อันนี้ เป็นวิหารของพระอุปคุตไม่มีไปวัดอื่นไม่เขามี
ที่จะแห่กันไปที่แม่น้ำเนาะ
ใช่
ครับ
แห่จากแม่น้ำมา ฝาวิหารนี้แล้วก็
ที่แปลว่าหินเขาเรียกหินขาวหินปอนเนาะ
เอาก้อนหินมาเป็นตัวสำรอง
ตัวแทนเนาะ
ตัวแทนที่จริงมันมีพระอยู่
ครับ
พระอุปคุตเนี่ยมันมีนั่งแล้วก็จะห้อยโ
ครับก็คือพระอุปคุตจกบาตรแล้วก็มองไปที่พระอาทิตย์ วัดป่าเหมือดนี่ถือเป็นวัดที่มีความเก่าแก่แห่งหนึ่งในอำเภอปัวเลยเนาะ
ย้ายมาสองที่แล้ว
ย้ายมาสองที่แล้วนะครับ
ที่นี่ก็วันหัวฝาย ฝายก็ตั้งไว้ก็โดนน้ำพัดพาเจาะฝั่งก็เลยย้ายไปวัดเมื่อก่อนนี่เป็นป่าเหมือดทั้งนั้น
ต้นเหมือดเนาะ
เหมือด
ก็เลยตั้งชื่อว่าวัดป่าเหมือด
แถวทางป่าเหมือดเป็น ที่ตั้งวัด
นี่นะครับ ตอนนี้เรามาถึงต้นดิกเดียมแล้วนะครับ อยู่บริเวณหน้าห้องสมุดวัดป่าเหมือดตำบลศิลาแรงอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ ต้นดิกเดียมนี่ในอำเภอปัวนี่จะมีอยู่ประมาณ4ต้นเนาะจะมีที่วัดบ้านปาง1ต้นนะครับ แล้วจะมีวัดป่าเหมือดต้นแล้วที่พระธาตุศิลาแรงอีก2ต้นนะ นี่นะครับ เนี่ยครับ เป็นต้นไม้ปลูกเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2554 นะครับลุงช่วยเกานะครับ เนี่ยเห็นไหมครับใบมันจะสั่นนะครับ เนี่ยเวลาเราเกาใบมันจะสั่นเห็นไหมครับ เหมือนโดนจักจี้เนี่ยเนาะ เนี่ยครับเห็นไหมใบมันจะสั่นนะครับไม่ใช่ลมนะครับ ดูต้นอื่นเห็นไหมครับใบไม้จะนิ่งๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ต้นอื่นใบไม้จะนิ่งๆนะครับแต่ว่าต้นนี้ใบมันจะสั่นเห็นไหมครับ
มันเดียมเดียม
ดิกเดียมเนาะ
เช็ดอะไรวะ
ครับ ใบมันจะสั่นดิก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 นะครับ
มันสั่นไม่ค่อย
ครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่บริเวณ กุฏิเจ้าอาวาสวัดป่าเหมือดนะครับ นักท่องเที่ยว สามารถมาทำบุญสะเดาะเคราะห์เนาะสืบชะตาอะไรได้นะครับ มาร่วมบริจาคนะครับ บริเวณกุฏิเจ้าอาวาสวัดบ้านป่าเหมือดแห่งนี้นะครับ ก็จะมีพระพุทธรูป ไม้แกะสลักเนาะพระเจ้าไม้แกะสลักนะครับ เป็นเอามาจากวัดล้างใช่ไหมครับลุง
วัดล้าง
วัดล้างที่ไหนครับ
บ้านห้วยฝาย บ้านหัวฝายคือบ้านฝาย
บ้านฝาย
บ้านฝาย
นี่นะครับ
มันถูกน้ำชอบน้ำรถกัน ย้ายมาที่ว่าเป็นวัดป่าเหมือดเดี๋ยวนี้
เป็นพระพุทธรูปไม้แกะสลักนะครับ ลงรักปิดทอง นี่นะครับ เป็น พระพุทธรูปสมัยสุโขทัยนะครับ ถ้า เป็นศิลป์สุโขทัยก็600-700 ปีเนาะ
ประมาณนั้นครับ
ประมาณ600-700 ปีนะครับ แสดงว่าวัดหัวฝายก็เป็นวัดที่เก่าแก่นะครับเนาะ
มาก
แล้วก็จะเป็นพระพุทธรูปไม้เก่านะครับ ที่วัดป่าเหมือดได้เก็บรักษาไว้นะครับ นี่นะครับ สามารถมาท่องเที่ยวมากราบสักการะบูชาได้นะครับ ที่วัดป่าเหมือดนะครับ
ครับขณะนี้ พวกท่านที่จะมาเยี่ยมวัดป่าเหมือดก็พร้อมแล้วที่นี่เป็นสถานที่วัดป่าเหมือดตำบลศิลาแลงอำเภอปัวจังหวัดน่านท่านมาก็สามารถมาได้ตั้งแต่อำเภอปัวมาก็ประมาณ5 กิโลมาเลย บ้าน ของลำดวนผ้าทอ แล้วก็มาประมาณอีกประมาณ 50 กิโลเมตรก็จะถึงวัดป่าเหมือดวัดป่าเหมือดมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่หลายอย่างมีต้นดิกเดียม แล้วก็ต้นโพเอามาจากประเทศอินเดีย ต้นโพต้นนี้ไม่เหมือนที่อื่น เพราะว่าตั้งจะเป็นพันเป็นพุ่มเหมือนพันพุ่ม แล้วก็จะมีวิหารโบสถ์ล้านนา แล้วก็มีพระ ไม้ แล้วก็มีพระที่ ถนัดไปทางต่ออายุสืบชะตาต่ออายุได้ แล้วก็สามารถที่จะมาชมบริเวณวัดป่าเหมือดสถานที่กว้างขวาง แล้วก็มีที่จอดรถเยอะแยะ แล้วก็ท่านสามารถจะ เยี่ยมจับรูปคำต้นดิกเดียมได้ แล้วก็ท่านสามารถดูต้นโพมาจากประเทศอินเดีย ท่านสามารถจะดู โบสถ์ล้านนาวิหารไทยลื้อ นะครับ แล้วก็จะสามารถจะไปเที่ยวศิลาแลงพระธาตุศิลาแลงก็ไปได้ประมาณ กิโลกว่าๆพระธาตุศิลาแลงก็สวยงามมาก ก็ขอเรียนให้ท่าน ถ้าอยากจะท่องเที่ยวมาเยี่ยมวัดป่าเหมือดสถานที่วัดป่าเหมือดกว้างขวางก็ขอเชิญท่านมาณโอกาสวันนี้นะครับขอเชิญนะครับ